สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูเหตุผลว่าทำไมเวลาเราแพ็คต้นหอมที่ถอนสดส่งไปให้ลูกค้าถึงต้องตัดใบนะคะ อันนี้เป็นต้นหอมที่เราสั่งมาจากสวนอื่นนะคะ เขาไม่ได้ตัดใบให้ แล้วก็ไม่ได้ห่อรากให้ด้วยค่ะทำให้ใบที่ไม่ได้ตัดนะคะ คายน้ำมา จนกระดาษที่ห่อต้นหอมเปียกชื้น แล้วก็ทำให้ใบต้นหอมนะคะ ชื้น ความชื้นนะคะ บวกกับความร้อนที่ห่อในกล่องมาทำให้ใบบางส่วนเน่านะคะ มองดูในกล้องแบบนี้ดูเหมือนเขียวยังสวยดีๆอยู่นะคะ แต่ว่าสภาพความเป็นจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเน่าแบบนี้แล้วเขาก็จะพาดไปที่โคนต้นนะคะทำให้โคนต้นบางต้นนะคะ เน่าเสียทิ้งไปเลยค่ะ แล้วเวลาเราจะปลูกเราก็ต้องมาเลือกแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เสียเวลามากค่ะ แล้วก็จำนวนต้นก็อาจจะได้ไม่เท่าเดิมแล้วนะคะ เราก็เลยต้องทำการตัดใบค่ะ แล้วก็ปลูกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมของสวนอื่นนะคะ ที่เราทดลองสั่งมาแล้วก็มาปลูกดูค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูการเจริญเติบโตต่อไปนะคะว่าเขาจะเจริญเติบโตไปได้ดีแค่ไหน อันนี้อยู่ในกล่องเพียงแค่ 1-2 วันเองนะคะ แล้วเราก็รีบปลูกในตอนคืนเลยค่ะ ของมาถึงช่วงเย็นนะคะ เราก็ปลูกทันทีค่ะ